สวัสดีครับ สวัสดีครับทีมงานทุกๆท่านนะครับ ก็มา พบกับช่องรีวิว อาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับทริปวันนี้นะครับก็มีสินค้าเข้ามาอีกหนึ่งรายการนะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ แล้วก็ ขนาดหัวนะครับ 5.5 นะครับ คูณ 2.5 มิลนะครับ ขนาด 5.5 คูณ 2.5 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 99 บาทนะครับ ราคา 99 บาทนะครับ ตัวนี้ค่าจัดส่ง 60 บาทนะครับ ตัวนี้สนใจก็ทักแชทสอบถามกัน ก่อนได้เลยนะครับผมที่ Line ID 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับ ย้ำนะครับที่ Line ID 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับ ตัวนี้นะครับราคาลูกละ 99 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง 60 บาทนะครับ ก็สนใจก็ทักแชทสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับทริปรีวิวนะครับอะแดปเตอร์12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับผมขนาดแจ็ค 5.5 คูณ 2.5 นะครับ ก็มิลนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ